เรา เจ แอนด์ ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอนด์ ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
กลับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายไพลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวช่วงนี้เมื่อสักครู่เราเกริ่นไว้นิดหนึ่งเกี่ยวเรื่องการสร้างศรัทธาของผู้นำทำไมตอนแรกๆได้รับการศรัทธาจากผู้คนมากหน้าหลายตา อยู่ไปอยู่มาทำไมพลังศรัทธาเหือดหายไปไหนหมด วันนี้มีคำตอบแน่นอนจากดรสมชายครับ เอางี้ดรผมเห็นผู้นำจำนวนไม่น้อยนะแม่ทีมหรือผู้นำหลายๆบริษัทเลย
ครับ
ตอนแรกๆก็ถูกเรียกอาจารย์มั่งเรียกอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผู้นำแหละใช่ไหมพออยู่ไปอยู่มา มันชักจะยังไงยังไงนี่ มันหายไปไหนหมดพลังศรัทธาที่เคยมีอยู่เต็มเปี่ยมเลย เมื่อยุคแรกๆนะ
คือต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ แรกๆมาเนี่ย มีคนเรียกกันว่าอาจารย์อาจารย์
ครับ
อาจารย์ก็ศรัทธานะคนนี้เป็นอาจารย์นะ
เรียกตามเขา
คือเวลามีใครเรียกสรรพนาม
เออ ครับ
แล้วก็ยกยอปอปั้นว่าเป็นผู้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเป็นอาจารย์เนี่ยคำว่าอาจารย์เนี่ยมันก็
เออว่าเป็นอาจารย์ผู้ให้ความรู้เออ
ต้องบอกอยู่แล้วว่าไม่ได้เป็นคนที่ไม่มีรู้อะมีความรู้อะ
ต้องรู้ เออ
แล้วก็พร้อมช่วยเหลือ
ครับ
นึกภาพใช่ไหม
ฮะ
เวลาเรามีใครบอกว่าเราเรียกใครสักคนว่าเป็นอาจารย์เนี่ยและมีคนบอกว่าคนนี้คืออาจารย์เนี่ยเราคาดคาดหวังอย่างไรกับคำว่าอาจารย์
เออ ก็ต้องว่าหวังไว้สูงสิ
ต้องคาดหวังว่าเขาช่วยเหลือได้ถูกไหม
เออก็ต้องช่วยเหลือไอ้ใช่
คือเป็นผู้มีความรู้แล้วก็มีความยั่งยืนมีความเชื่อใจได้ว่าคนนี้เก่งจริงนะครับ
ครับ
แล้วปรากฏว่าพอรักแรกๆเนี่ยนะครับ
เขา แรกๆก็คิดว่าเก่ง
คือคือต้องกลับมาดูสไลด์นี้อีกทีหนึ่ง
อ่า
นะครับสไลด์ที่เราพูดถึงว่าวันนี้ คนส่วนใหญ่ก็บอกว่าเชื่อใจว่าคนนี้เป็นอาจารย์เก่ง แน่นอนครับเขาต้องมีความมั่นคงแล้วล่ะ
ครับ
แต่มาค้นพบว่าเขาไม่มั่นคงเลยในในวิธีการทำงานเพราะว่าเปลี่ยนใจบ่อยๆหรืออาจจะอาจจะมั่นคงอาจจะยั่งยืนที่ผ่านมาแต่ดูแล้วท่าทางอาจจะขาดตรงนี้ความมุ่งมั่นเดี๋ยวเจอปัญหาก็เปลี่ยนใจย้ายค่าย <laughs> ไม่ทำต่อเนื่องนะความพยายามก็มีแหละแต่ว่าเอาเป็นว่าขาดข้อนี้อีกขาดความช่วยเหลือเราจะเห็นว่าบางคนเนี่ย
เป๋ไปเป๋มา อืม อืม
เก่งนะ
ครับ
แต่ไม่มีองค์ประกอบคือไม่ค่อยช่วยเหลือคนอื่นนะครับต้องบอกว่าไม่ค่อยช่วยเหลือคนอื่น
อืม
ปรากฏว่าพอไม่ช่วยเหลือคนอื่น เกิดปัญหาอะไรไหมครับ
ครับ ก็ไปไปไม่ถึงดวงดาวเลยไง
ก็ ก็คนก็ไม่ศรัทธา
คนก็ไม่ศรัทธา
พอคนไม่ศรัทธาก็เอ๊ะอาจารย์คนนี้เนี่ย เก่งจริงหรือเปล่า
เกิดคำถามแล้ว
อาจจะเก่งจริงแต่ว่าไม่มีนิสัยที่จะช่วยเหลือผู้อื่นก็คือไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
เออ ครับ เออ
ไม่ยอมช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยก็เหมือนกับว่า คนไม่คาดหวังพอคนไม่คาดหวังเนี่ย ความช่วยเหลือไม่เกิดทำไมเราต้องไฮไลท์สีแดงเพราะว่าความศรัทธาเนี่ยต้องมาจากความช่วยเหลือก่อน
ให้เขาก่อน
หัวกระท้ายเนี่ยสำคัญ
ครับ
ถ้าช่วยเหลือมีคนช่วยเหลือหรือมีความช่วยเหลือให้กับผู้อื่น ใครเจอใครก็ช่วยเหลือแล้วก็มีความเชื่อใจนะว่าคนนี้เป็นคนดีนะ
ครับ
ความศรัทธาเนี่ยเกิดแต่องค์ประกอบตรงกลางเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่ยึดโยงของความช่วยเหลือกับความเชื่อใจเกิดขึ้น
อืม
เพราะว่าถ้าวันนี้เนี่ยถ้าคนไม่ศรัทธาเนี่ย เขาก็บอกว่าคนนี้ไม่น่าไม่น่าเชื่อถือ
ครับ
นึกภาพใช่ไหมความศรัทธาความเชื่อถือมันจะไปด้วยกัน
ฮะ เออ
ก็รู้สึกว่าเอ๊ะ คนที่อยากจะให้ช่วยเหลือเขาก็รู้สึกว่า ทำไมขอความช่วยเหลือแล้วไม่ค่อยช่วยเหลือ
อืม
แล้วก็ไม่มีความมั่นคงในในในแนวทางที่ เชื่อว่าเขาจะช่วยเหลือเนี่ยวันนี้ช่วยพรุ่งนี้ไม่ช่วยไอ้ความเชื่อใจก็ไม่มีฉะนั้นพอค่อยๆความเชื่อใจน้อยลงองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่ง
ครับ ครับ
หายไป
อืม
สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นครับ คนก็ศรัทธาน้อยลงพอความศรัทธาไม่มีเนี่ยสายสัมพันธ์ในองค์กรเนี่ยไม่เกิดขึ้นเนี่ยถามว่าคนจะยังยังเดินหน้าต่อไปไหม
ครับมันก็ มันก็จบกันน่ะ
ก็นานๆไปก็
ต่างคนก็ต่างไปไง
นานๆไปก็ไม่ไปด้วย
ฮะ
แล้วยิ่งยิ่งความมั่นคงหรือความยั่งยืนในการทำธุรกิจในเครือข่ายอาชีพเครือข่ายฝากไว้นิดหนึ่งนะครับว่าความสำเร็จของอาชีพเครือข่ายการที่เราตัดสินใจลงทุนทำอะไรลงไปแล้วเนี่ยเราต้องมีความศรัทธาในอาชีพนั้นๆเพราะการสร้างเครือข่ายคือการสร้างโครงสร้าง network ลงไปล่างๆแล้วเราจะได้ประโยชน์จากองค์กรก็คือการที่มี network เยอะแยะเนี่ยนะครับแต่เมื่อไหร่แล้วแต่ที่องค์กรไม่สามารถเติบโตได้หรือมั่นคงในองค์กรคือไม่ขยายได้คือได้มาก็หายไปได้มาก็หายไปไม่โตสักทีนะเหตุผลเพราะความศรัทธาในองค์กรไม่มีแล้วยิ่งตัวคนที่อยู่ข้างบนเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนใจเดี๋ยวย้ายเดี๋ยวไปเรื่อยเนี่ย พอหมดความศรัทธาเนี่ยคนก็จะไม่อยากตามพอไม่ตามปุ๊บเนี่ยวันหนึ่งคุณจะชวนใครคุณก็หมดเพื่อนหมดญาติ
อืม
หมดคนรู้จักคือบอกว่า
หมดบุ๊ก
network มันก็หายไปโดยโดยปริยายคือไปไหนไม่มีใครไปด้วย
ครับ
นี่คือองค์ประกอบของคำว่าความศรัทธานะ
อ่า
ที่มีผลกับอาชีพ network โดยตรง
ครับเพราะอย่าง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 บางคนเนี่ยผมเห็นนะตอนที่เข้ามาสู่ระบบเครือข่ายใหม่ๆเนี่ยเขาจะศรัทธาในตัวแม่ทีมอย่างมากเลย
ครับ ครับ
แม่ทีมคิดว่าเอ้ยตัวเองเก่งแล้วเป็นผู้ยิ่งใหญ่แล้วใช่ไหม
ครับครับ
หลังๆมาคนที่ชวนถูกชวนมาเนี่ยเริ่มเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้น ทำไมเขาไม่ค่อยศรัทธาคนที่เป็นผู้นำหรืออาจารย์เหมือนเดิมอ่ะมันเป็นเพราะอะไรกันแน่
คือต้องบอกว่าคนที่ไม่ศรัทธาอาจารย์เหมือนเดิมเนี่ยนะครับเพราะว่าวันหนึ่งมาค้นพบความจริง ว่า
ว่าไม่เก่งจริงหรือไง
ว่า
หรือหรือหรือแม่
ว่าไอ้ที่ช่วยมาเนี่ยมันไม่ได้ช่วยที่ทำให้เขารอด <laughs> หรือว่าไม่ได้หวังดีจริง
อ่ะแต่เขาพูดดีนี่
อ่า
พูดดีมากเลยถูกใจ
คือ นี่นี่คือปัญหาของขายตรงนะคุณกาย
เออเออ
เพราะปกติแล้วเนี่ยขายตรงเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยการสร้าง network คือการทำให้เกิดความศรัทธายึดโยงกันด้วยประโยชน์ก็จริง แต่หัวใจก็คือสิ่งที่มันเป็นความศรัทธาเป็นการช่วยเหลือเป็นการทำให้ทุกคนสำเร็จเนี่ย
เออ
คือถ้าบอกว่าเราไปช่วยคนให้เขาสำเร็จแล้วเขาสำเร็จจริงเขาก็ศรัทธาเราวันหน้าเขาก็ยังเดินตามเราเราบอกซ้ายเขาก็ซ้ายบอกขวาก็ขวาปรากฏว่าบางครั้งเนี่ยไปบอกความความเท็จไม่ได้ความจริง
เออ ไปหมกเม็ด
ไปพูดให้เขาเนี่ยหลงกลอย่างที่บอกอะหมกเม็ดแล้วหลงกล
อืมอ่าเนี่ย อ่า
แล้วก็เดินหลอกใช้ว่างั้นเนี่ยหลอกให้ทำตาม
ครับ
นั่นเขาเรียกว่าช่วยแบบไม่ได้ช่วยเหลือจริง
อื
เป็นความช่วยเหลือแบบจอมปลอม
ม
เขาเรียกว่าเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอนะเดี๋ยวผมจะช่วยคุณนะ
อืม แต่แฝงแต่แอบแฝง
แต่แอบแฝงประโยชน์ไปช่วยแบบว่าช่วยเพื่อหวังประโยชน์จากเขาแล้วเมื่อไหร่เขามารู้ความจริงภายหลังเนี่ยถามว่าเขาศรัทธาไหม
อืม ก็หมดนะ
ก็หมดศรัทธาก็ก็เลิกดีกว่าเฮ้
อืม <laughs> เขาก็ไปอยู่ที่อื่น
เพราะฉะนั้นเนี่ยขายตรงเนี่ยนะครับ หลักของการที่จะทำให้เติบโตนะ
ครับ
มีคนก็บอกว่าเอาแล้วจะทำยังไงให้เติบโตล่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยองค์ประกอบสิ่งที่เป็นเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นสินค้าแผนการตลาดนะครับโปรโมชั่นต่างๆเครื่องมือของบริษัทหรือแม้แต่กลยุทธ์นโยบายต่างๆที่นำไปสู่ความสำเร็จเนี่ย นะถ้าวันนี้ในองค์ประกอบของความสำเร็จเนี่ย มันมีอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าคนที่จะใช้องค์ประกอบความสำเร็จเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะใช้องค์ประกอบนั้นเลย
อืม
ปรากฏว่าใช้องค์ประกอบนั้นเนี่ยไปชวนเขาแต่เวลาไปชวนเขาเนี่ย นำเสนอว่ามันดียังไงก็แล้วแต่
ครับ
แต่ปรากฏว่าแอบแฝงด้วยประโยชน์เช่นชวนเข้ามาเดี๋ยวด้วยวิธีการให้เข้ามาแต่มันผิดผิดคอนเซปต์
เออ ครับ
ผิดการทำธุรกิจก็คือการได้ประโยชน์แล้วก็แบ่งประโยชน์กันร่วมประโยชน์กัน
เออ
บอกความจริงแต่ปรากฏไม่ได้พูดความจริง
พูดครึ่งหนึ่งอ่ะ
คือ คือพูดความจริงเฉพาะว่าบริษัทดียังไงหรือพูดเกินจริงด้วย
เออ
แต่เรื่องความจริงที่จะได้ประโยชน์ไม่ได้พูดความจริง
ครับ
เพราะว่าความจริงที่ประโยชน์ที่เขากับเราต้องได้ประโยชน์ร่วมกันหรือเหมือนกันเนี่ยแต่ก็อาจจะมองประโยชน์ทางฝั่งตัวเองมากเยอะหน่อย
เออ แต่ไม่พูด
แต่ไม่ได้พูดถึงว่าตัวเองได้อะไรแต่มองประโยชน์ที่เขาจะได้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เต็มเม็ด
เออ ครับ อืม
คือไม่ได้ให้ประโยชน์เต็ม
อืม
แล้วไม่ได้ออกประโยชน์หมด
ครับ
แต่มักจะพูดประโยชน์ว่ามันจะดีอย่างนี้แต่เวลาทำเนี่ยไม่ได้นำมาซึ่งประโยชน์ที่เขาจะได้จริง
ครับ
คือไม่ได้ตรงกับข้อมูลจริงเขาเรียกว่า
อืม
บอกเกินจริงในเรื่องของบริษัทแต่บอกความไม่จริงเรื่องความเท็จในเรื่องประโยชน์อ่า
ประโยชน์ อ่า
ก็คอนฟ lict กัน
เพราะในเพราะในที่สุดเขาก็ต้องรู้อยู่ดี
ความเชื่อใจไม่เกิด
ครับ
เพราะพูดโกหก
ไอ้แบบนี้เลยที่คนทำแล้วไม่สำเร็จส่วนใหญ่จะเกิดเพราะประเด็นนี้ใช่ไหม
นี่แหละครับเรื่องเดียวเลยต้องบอกว่าปัญหาของขายตรงในเรื่องเดียวเลยก็คือเรื่องนี้ถ้าใครที่เป็นนักเครือข่ายและอยากสำเร็จเนี่ยต้องมีองค์ประกอบอย่างนี้คือพูดความจริง
อืม ฮะ ครับ
อย่าพูดเกินจริงจะพูดให้สวยงามยังไงก็แล้วแต่อย่าเกินจริงถ้ามันไม่มีอย่าพูด
เออ ฮะ
แล้วพูดสิ่งที่เป็นเรื่องจริงเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นความเชื่อใจในอนาคตแล้วอย่าพูดในประโยชน์ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาน่าจะได้แต่สุดท้ายไม่ได้เพราะไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด
อืม
เขาเรียกว่าหลอกเขาอีก
อืม ครับ
มันก็กลายเป็นว่าไม่ได้พูดความจริงการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยพูดให้สวยงามแต่ต้องพูดอยู่บนฐานความจริงและเมื่อความจริงเป็นปรากฏเกิดความช่วยเหลือเกิดความต่อเนื่องมีความพยายามในการแก้ปัญหาให้เขาและความมั่นคงก็มีความยั่งยืนก็มีความเชื่อใจก็เกิดสิ่งเหล่านี้เมื่อเรียกความศรัทธาได้องค์กรก็เติบโตกับท่านและท่านก็สำเร็จได้โดยไม่ยากอันนี้เป็นองค์ประกอบเลย
ครับ อืม เขาเรียกว่าความจริงนี่คือหัวใจสำคัญที่สุด
ถูกต้องครับ
ในการที่เขาเรียกว่าสร้างศรัทธาแบบถาวรนะ
ถูกต้องครับ
อืม
งั้นต้องหาให้เจอว่าวันนี้คุณค่าแล้วยุคนี้นะครับการทำธุรกิจเนี่ยเขาไม่ได้มุ่งเน้นกันที่ว่าจะชวนกันด้วยการนำเสนอเฉพาะเรื่องของประโยชน์เดียวสุดท้ายเนี่ยเขาต้องเปรียบเทียบครับว่าไอ้สิ่งที่เป็นมูลค่ากับคุณค่าเนี่ยมันไปกันด้วยไปหรือเปล่าปรากฏว่า มูลค่าฟังดูดีเยอะแต่คุณค่าไม่มี
ครับ อืม
คือไม่ไปด้วยกันนะไม่สอดคล้องกันคือมูลค่ากับคุณค่าต้องไปด้วยกันมูลค่าจะเพิ่มเพราะคุณค่าเพิ่ม ถ้าคุณค่ามากกว่ามูลค่าไอ้สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่ามีค่า
ครับ
เห็นภาพไหมฮะเช่นสินค้าหนึ่งตัวร้อยบาทแต่มูลค่าเนี่ยมันร้อยจริงแต่คุณค่ามันมากกว่าร้อย
อ่า ครับ
อย่างนี้คนชอบ แล้วจะเกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจขายตรงโดยเฉพาะเครือข่ายนะครับความศรัทธาจะเกิดจากการที่เรานำเสนอสิ่งที่เป็นเป็นเรื่องจริงมีคุณค่ามากกว่าที่จะพูดถึงมูลค่าเพราะถ้าวันนี้คุณค่าดีมูลค่าเกิดครับนี่คือองค์ประกอบความสำเร็จที่แน่นอน
ครับ ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ข้อมูลดีๆ เกี่ยวเรื่องการสร้างศรัทธาแบบยั่งยืนในรูปแบบของดรสมชายหัตถลีลหานะครับสำหรับทุกท่านที่ล้มเหลวซ้ำซาก เราต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและก็วิธีการเสียใหม่นั่นคือการขายความจริงนั่นเองครับ วันนี้เราขอขอบคุณครับดรสมชายหัตถลีลหานะครับ ประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับรวยเลือกได้พักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy and Coin โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด
โอกาสดีๆ ที่มีให้ไม่รู้จบจาก Joy and Coin เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่ายๆค่ะ ด้วยสาขาที่สะดวกสบายและทันสมัยนะคะ ทั้ง Joy and Coin และ Gen Z Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade รายแรกของเมืองไทย พร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ
รอคอย ชีวิต ใหม่ๆ แค่ลอง
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะ บริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆ ถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้ ง่ายขึ้นตามใจต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า หนึ่งหมื่น รายการ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน
จะรอช้าทำไม
ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่จอยแอนคอยตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัวจอยแอนคอยกับเราสิคะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอน ซี สร้างโอกาสของคุณ